มีเสื้อไหมอะ มีเสื้อ เราไม่เอามาใส่อ่ะ
ใส่แล้ว มันมีแหนมเนืองแถมมาด้วย
อ๋อ แต่เราก็ ตั้งกล้องเสยก็ได้มั้ง
เอาเอาแค่นี้พอแล้วเตรียมมาแค่นี้
คือเราขี้เกียจแหละ เอาตรง
มันก็ดึกแล้ว
คือขี้เกียจ
ก็มันดึกแล้วพี่
ทำไม ใส่ตอนดึกแล้วมันทำไม มันหนาว
โอ้ย มันต้องรูดมาจากข้างหลังมันไม่มีคนช่วยรูด
มันไม่มีใครเห็นหรอก ใส่เฉยๆไม่ต้องรูดก็ได้
ถ้าถ้ารูดปุ๊บลิฟแบบซิปมันหลุดขึ้นมาแล้วผมต้องใส่จะทั้งวันเนี่ยพี่จะช่วยผมยังไง
กรรไกร
แล้วผมจะซื้อมาทำไมผมซื้อมาพี่ก็โหเอาแค่หัวพอแล้ว
ไม่ ไม่เราก็ไม่ต้องรูดดิเราใส่เฉยๆอ่ะ มันอยู่ข้างหลังไม่ใช่หรอ มันไม่เห็นอยู่แล้วนี่
ก็จริง
ใช่ไหมล่ะ คือเราขี้เกียจ
เอาผมพี่ <laughs> อันนี้จริง